โอเค สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงการดุลสมการ redox โดยใช้วิธีครึ่งปฏิกิริยานะคะอ่ะมาดูสมการกันเลย copper บวกไนเตรตได้เป็น copper สองบวกกับไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ ตัวที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันในที่นี้ก็คือ copper และไนโตรเจนนะคะ copper ตัวแรก อ่ะเรามาหาเลขออกซิเดชันกันก่อน copper เป็นศูนย์นะคะ ไนเตรตเป็นอ่าไนโตรเจนในไนเตรตตัวนี้เป็นบวกห้าอ่า copper ตัวนี้เป็นบวกสองและไนโตรเจนตัวนี้เป็นบวกสองนะคะอ่ะวิธีครึ่งปฏิกิริยาเนี่ย มีขั้นตอนแรกเหมือนกับวิธีของเลขออกซิเดชันคือหนูต้องหาเลขออกซิเดชันของธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันให้ได้ก่อนนะคะพอได้แล้วอ่ะมาจับคู่กัน จับคู่กันก่อน มาดูว่ามันเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะคะ ดูว่ามันเปลี่ยนไปเท่าไหร่กรณีแรกค่ะ คู่ของ copper คู่ของ copper จากศูนย์ไปเป็นบวกสองแสดงว่าเขาเพิ่มหรือลดคะ เพิ่ม เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มสอง ถ้าเพิ่มหมายความว่าเขาเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือ reduction อ่า การที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ส่วนไนโตรเจนนะคะ จากลบบวกห้ากลายไปเป็นบวกสองแสดงว่าเขาลดลง ลดลงไปเท่าไหร่ ห้าไปเป็นสองก็คือลดลงไปสามแสดงว่าเกิดปฏิกิริยา reduction นะคะ ทีนี้เวลาดุลสมการแบบครึ่งปฏิกิริยาเนี่ย เราต้องแบ่งสองสมการเนี่ยค่ะสมการเดียวเนี่ยให้มันกลายเป็นครึ่ง คือแบ่งครึ่งของสมการ redox สมการ redox เกิดจากปฏิกิริยาสองปฏิกิริยารวมกัน ก็คือปฏิกิริยา reduction กับปฏิกิริยา oxidation นะคะอ่ะเรามาแบ่งครึ่ง ครึ่งแรกเราจะหาครึ่ง reduction ก่อน ครึ่ง reduction ก็คือตัวไหนคะที่เกิด reduction ก็คือตัวนี้ ก็คือไนเตรต เอ็น โอ สามลบเนี่ยกลายไปเป็น เอ็น โอ โอเคไหมส่วนครึ่งของ oxidation นะคะ ครึ่งของ oxidation ก็คือ ซี ยู กลายไปเป็น ซี ยู สองบวกนะคะอ่ะที่ลำดับต่อไป เราจะมาทำให้สมการ reduction กับสมการ oxidation เนี่ยดุลนะคะ โดยอันดับแรก reduction เป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงเลข oxidation ให้หนูเช็คค่ะ ว่าอะตอมเท่ากันไหม เท่ากันนะ ไนโตรเจนกับไนโตรเจนเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นให้เราดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงเลข oxidation ไปเท่าไหร่ เมื่อกี้ไนโตรเจนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเลข oxidation ไปสาม ก็คือลดลงไปสาม สามตัวเนี่ยค่ะ หมายความว่าเขารับอิเล็กตรอนมาสามตัว เพราะหนูก็ใส่อิเล็กตรอนไปเลย สามอิเล็กตรอน โอเคนะ ใส่สามอิเล็กตรอนปุ๊บมาดูค่ะ ว่าอะไรที่ยังไม่เท่า ออกซิเจนยังไม่เท่า ฝั่งนี้มีออกซิเจน สามตัว ฝั่งนี้มีออกซิเจนหนึ่งตัว เราต้องการออกซิเจนเพิ่มฝั่งนี้อีกสองตัว เพราะฉะนั้นให้หนูเติมน้ำลงไปนะคะ ต้องการออกซิเจนสองตัว เราก็เติมไป สอง เอช ทู โอ เพราะในน้ำหนึ่งตัวมันมีออกซิเจนหนึ่งตัว ถ้าเราต้องการออกซิเจนเพิ่มสองตัว เราก็ต้องเติมน้ำสองตัว โอเค พอหนูเติมน้ำปุ๊บ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือธาตุไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนน้ำหนึ่งตัวเนี่ยให้ไฮโดรเจนสองตัว แต่น้ำเอามาสองตัวก็จะให้ไฮโดรเจนไปสี่ตัว เพราะฉะนั้นต้องทำให้ด้านนี้มีไฮโดรเจนสี่ตัวเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะเติมไฮโดรเจน ดุลไฮโดรเจนโดยการเติม H บวกนะคะ ขาดสี่ตัวก็เติมไป สี่ H บวก โอเค ทีนี้ธาตุเช็คธาตุค่ะ สี่ไฮโดรเจน ฝั่งนี้ก็สี่ไฮโดรเจน หนึ่งไนโตรเจน ฝั่งนี้ก็หนึ่งไนโตรเจน สามออกซิเจน ฝั่งนี้ก็หนึ่งและสองเป็นสาม จำนวนอะตอมเท่ากันแล้ว ต่อไปเรามาเช็คประจุค่ะ ประจุตัวนี้เป็นบวกหนึ่ง มีสี่ตัวเป็นบวกสี่ ตรงนี้ไนเตรตประจุเป็นเท่าไหร่คะ ลบหนึ่งนะคะ อิเล็กตรอนตัวละลบหนึ่งมีสามตัวเป็นลบสาม ลบสามรวมกับลบหนึ่งกลายเป็นลบสี่นะคะ พอลบสี่เจอกับบวกสี่ตรงนี้ก็กลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นประจุฝั่งนี้ก็ศูนย์ ฝั่งนี้ก็ศูนย์ เพราะฉะนั้นสมการตัวนี้ดุลแล้วนะคะ ดุลแล้ว อ่ะ ต่อไปเรามาดูปฏิกิริยาออกซิเดชันบ้าง ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ตัวปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ย copper เปลี่ยนเป็น copper บวกสอง สังเกตจากศูนย์กลายเป็นบวกสอง แสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไปกี่ตัวคะเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นสอง ศูนย์ไปสองก็คือสอง แสดงว่าเขาเสียอิเล็กตรอนไป สองอิเล็กตรอน อะตอมก็เท่าประจุเป็นไง ศูนย์กับบวกสองลบสองเป็น ศูนย์ อะตอมเท่าประจุก็เท่า เพราะฉะนั้น ปฏิกิริยาออกซิเดชันดุลแล้วนะคะ เมื่อปฏิกิริยา reduction และปฏิกิริยาออกซิเดชันดุลแล้วเนี่ย เราจะเอาสองปฏิกิริยานี้มารวมกัน อ่ะ เรารวมกันเราดูอะไรคะ การที่ออกซิเดชันกับ reduction จะรวมกันได้เนี่ย ปฏิกิริยานี้เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน ตัวหนึ่งเพิ่ม ตัวหนึ่งลด ตัวหนึ่งรับอิเล็กตรอน ตัวหนึ่งจ่ายอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนของสองปฏิกิริยานี้ต้องเท่ากัน นะคะ จะรวมกันได้ก็ต่อเมื่ออิเล็กตรอนของสองปฏิกิริยานี้เท่ากัน ในขณะที่ปฏิกิริยา reduction มีสามอิเล็กตรอน ปฏิกิริยาออกซิเดชันมีสองอิเล็กตรอน นั้นทำให้เท่ากันหาคอรอนอ คอรนอของสามกับสองคือหก เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เป็นหก ทั้งสมการหนูคูณด้วย สอง ตัวนี้หนูคูณด้วย สาม โอเค เพราะหนูจะได้สมการใหม่นะคะ สมการ reduction ของหนูเนี่ย สมการ reduction ของเราก็จะได้เป็น แปด เอช บวกบวก เอ็น โอ สาม ลบ บวกกับ หก อิเล็กตรอนนะคะ และได้เป็น สอง เอ็น โอ บวกกับ สี่ เอช ทู โอ โอเค ส่วนสมการออกซิเดชัน คูณเท่าไหร่ คูณ สาม เราจะได้เป็น สาม ซี ยู ได้เป็น สาม ซี ยู สอง บวก บวกกับ หก อิเล็กตรอน นะคะ ที่เรารวมกันได้ละ เรารวมสมการได้ละ รวมสมการเราจะได้สมการเป็นสมการ redox นะคะ สมการ redox เราก็จะได้เป็น อ่า เรามาดูเวลารวมสมการเนี่ย สมการเนี่ยเราจะรวมด้านซ้ายกับด้านขวาเข้าด้วยกัน ถ้าอยู่ด้านเดียวกันเอามาบวกกันเลยค่ะ ถ้าอยู่ด้านเดียวกันเอามาบวกกัน แต่ถ้าอยู่ตรงข้ามกันแล้วเหมือนกันให้เอามาลบ กรณีนี้ก็คือ อิเล็กตรอน หก กับ หก ตัดกันได้ เพราะฉะนั้น หนูก็ได้เป็นครูขอเขียนตามตัวอย่างเมื่อกี้นะ ตามเริ่มต้นเขาเอา ซี ยู ขึ้นก่อน นั้นจะได้เป็น สาม ซี ยู บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ บวกกับ แปด เอช บวก นะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้ เอ็น โอ สาม เราลืมคูณสอง นี่ อ่า คูณสองก่อน ตรงนี้ ใช่ไหมคะ เพราะมันต้องคูณสองทั้งสมการเราลืมคูณสอง นะคะ อ่า นี่เนาะ มันต้องคูณสองด้วย นะคะฉันใส่สองเพิ่มเข้าไป แล้วตรงนี้จะได้เป็น สองไนเตรตบวก แปด H บวก ตรงนี้ก็จะได้เป็น สาม ซี ยู สอง บวก บวกกับ สอง เอ็น โอ และบวกกับ สี่ เอช ทู โอ นะคะ อ่ะ วิธีเช็คให้ง่ายๆ คือบางครั้งเนี่ยเราจะไม่เช็คอะตอมกันหรอก เวลาเราดูสมการ redox นะคะ วิธีเช็คที่ง่ายสุดคือดูประจุค่ะ ดูประจุง่ายสุด ตัวนี้ประจุศูนย์ ตัวนี้ ลบสอง ตัวนี้บวกแปด เพราะฉะนั้นฝั่งนี้รวมกันเป็นบวกหก โอเค ตัวนี้เป็นบวกหก ตัวนี้เป็น ศูนย์ ตัวนี้เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็บวกหก เพราะฉะนั้นประจุเท่า ถ้าประจุเท่าแสดงว่าสมการ redox นั้นดุลนะคะ ทีนี้ดูสมการ redox ตัวนี้หน่อย อ่า ในไอออน ในเนี้ยมันมีไอออนตัวหนึ่งที่แสดงความเป็นกรดเบสอยู่ คือตัวไหนคะ อ่า คือ H บวก คือ H บวกนะคะ แสดงว่าปฏิกิริยา redox นี้ เกิดใน สารละลาย กรด นะคะ เกิดในสารละลายที่เป็นกรดที่มาสมการ redox เนี่ย เขาอยากให้มันอยู่ในเบส เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้อยู่ในเบส เราก็เติมเบสลงไปค่ะ ตัวเบสก็คือ โอ เอช ลบหรือไฮดรอกไซด์ไอออน ถ้ามี เราต้องการกำจัดตัวนี้ออกไปไง ตัวนี้เป็นกรดเนาะ เราก็กำจัดตัวนี้ออกไปโดยการเติม โอ เอช ลงไปทำให้ตัวนี้เป็นกลางซะ เติม โอ เอช กี่ตัวคะ ถ้ามี แปด เอช ก็ แปด โอ เอช แต่เติมแล้วต้องเติมทั้งซ้ายและขวานะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่าง กัน อันนี้ ทำแบบในกรดไปก่อน อ่ะ ทบทวน ทบทวนกันก่อน ขั้นแรก ขั้นแรกให้หาเลขออกซิเดชัน หาเลขออกซิเดชันของทุกตัวนะคะ หาเลขออกซิเดชันของตัวที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชัน เปลี่ยนเลขออกซิเดชันเสร็จให้มาดูว่ามันเพิ่มหรือมันลดเท่าไหร่ ว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยเพิ่มหรือลดเท่าไหร่ เพื่อจำแนกว่าตัวไหนเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันตัวไหนเป็นปฏิกิริยารีดักชันในกรณีนี้ copper เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าเพิ่มขึ้นแสดงว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ อิเล็กตรอนออกไป เลขออกซิเดชันก็เลยบวกมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวนี้ จากบวกห้าไปเป็นบวกสองเลขออกซิเดชันลดลง ลดลงแสดงว่ามันรับอิเล็กตรอนเข้ามาค่ะ เลขออกซิเดชันลดลงแสดงว่ามันรับอิเล็กตรอนเข้ามา มันก็เลยเกิดเป็นปฏิกิริยา reduction นะคะ เป็นปฏิกิริยา reduction พอเสร็จปุ๊บ อันไหนที่หนูจับคู่มาค่ะ ปฏิกิริยา reduction ที่หนูจับคู่มากับปฏิกิริยา oxidation ที่หนูจับคู่มา หนูก็เอามาตั้งเลยค่ะ ตัวนี้ จาก เอ็น โอ สามลบกลายไปเป็น เอ็น โอ ตั้งเลยสีดำเนี่ยที่ครูเขียนไว้นะคะ ตั้งไว้ปึ้งปึ้ง ส่วน oxidation ก็คือคู่ของ copper กับ copper นะคะ หนูก็มาเขียนเลยค่ะ จาก ซี ยู ศูนย์ กลายเป็น ซี ยู บวกสอง อ่า ทีนี้มาดูทีละสมการ ปฏิกิริยา reduction คือปฏิกิริยาที่รับอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นหนูต้องใส่อิเล็กตรอนไว้ในฝั่งของ สารตั้งต้นนะคะ ไนเตรตเนี่ย ตัวไนโตรเจนเนี่ย เปลี่ยนจากบวกห้าไปเป็นบวกสอง แสดงว่ามัน ลดลงไปสาม การที่เขาลดลงไปสามเนี่ย แสดงว่าเขารับมาสามอิเล็กตรอน อ่า หนูก็เติมสามอิเล็กตรอนเข้าไปนะคะ พอเติมสามอิเล็กตรอนเสร็จปุ๊บ หนูมาดุลออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนฝั่งนี้มีสาม ออกซิเจนฝั่งนี้มีหนึ่ง มันขาดสองออกซิเจนใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ขาดอยู่สองออกซิเจน การดุลออกซิเจนเนี่ย เราเติมน้ำค่ะ เติมน้ำเพื่อดุล ธาตุออกซิเจน โอเค พอเติมน้ำเพื่อดุลธาตุออกซิเจน น้ำหนึ่งตัวให้ออกซิเจนหนึ่งตัว ถ้าต้องการออกซิเจนสองตัวก็ใส่น้ำสองตัวนะคะ พอหนูใส่น้ำสองตัวปุ๊บ หนูจะได้อะไรเพิ่มเข้ามาคะ หนูจะได้ไฮโดรเจนมาด้วย นะ น้ำหนึ่งตัวให้ไฮโดรเจนสองตัว น้ำสองตัวให้ไฮโดรเจนสี่ตัว อ่า ไฮโดรเจนเกินมาสี่ตัวจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้หนูก็ต้องการไฮโดรเจนด้วย ต้องการสี่ตัวเราดุลไฮโดรเจนโดยการเติม H บวก เพราะตรงนี้คือดุลไฮโดรเจน นะคะ ดุลธาตุไฮโดรเจนโดยการเติม H บวก ขาดกี่ตัวก็เติมเท่านั้นตัวค่ะ ขาดห้าตัวเติมห้าตัว แต่ในกรณีนี้ขาดสี่ตัวเติมสี่ตัว อ่ะ ทีนี้ พอธาตุมันดุลกันหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ธาตุมันดุลกันหมดแล้ว เวลาเราเช็คปฏิกิริยาเนี่ย ของปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ ไม่ว่าจะดุลสมการเมื่อไหร่ก็ตาม หนูอย่าเช็คแต่อะตอม ให้หนูเช็คประจุด้วยนะ เช็คประจุฝั่งนี้ไม่มีเสาอากาศ คือไม่มีประจุ ไม่มีไอออนเลย เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ประจุเป็นศูนย์ ฝั่งนี้มีบวกสอง มีบวกหนึ่งที่กับมีลบสองที่ อ่ะดูตัวลบก่อน ไนเตรตเป็นลบหนึ่งนะคะ มีหนึ่งตัวก็เป็นลบหนึ่ง อิเล็กตรอนก็ตัวละลบหนึ่ง แต่มีสามตัว เพราะฉะนั้นเป็นลบสาม ลบสามรวมกับลบหนึ่งเป็นลบ สี่ อ่ะ ตัวนี้เป็นลบสี่ ตัวนี้ตัวละบวกหนึ่ง มีสี่ตัวเป็นบวกสี่ บวกสี่เจอกับลบสี่คือศูนย์ ฝั่งนี้ก็ ศูนย์ เพราะฉะนั้นประจุเท่า ไม่มีปัญหาชีวิตแล้วประจุเท่ากันก็แสดงว่าสมการนี้ดุล ต่อไป copper ค่ะ copper เนี่ยก็คือจาก copper นี่สมการนี้จาก copper กลายเป็น copper บวกสอง Cu เป็น Cu บวกสองใช่ไหมคะ เพิ่มจากศูนย์ไปเป็นบวกสองแสดงว่าเพิ่มคือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะ จับมาตั้งเขียนเลย Cu กลายเป็น Cu บวกสองอ่ะ ลดลงไปเท่าไหร่ ดูเลขออกซิเดชันลดลงไปสอง ถ้าลดลงไปสองก็แสดงว่ามันเสียไปสองอิเล็กตรอน เพราะหนูบวกอิเล็กตรอนด้านนี้เลยค่ะ พอบวกอิเล็กตรอนเสร็จ โอ้โห สมการนี้ดุลทันทีนะคะ เดี๋ยวขอไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง ต่อนะคะ อ่ะ copper ตรงนี้ค่ะ ตอนแรกมันเป็นศูนย์แล้วมันกลายเป็นบวกสองแล้วหนูเติมอิเล็กตรอนไปสองตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่จากศูนย์ไปเป็นบวกสองเนี่ย หมายความว่ามันเสียอิเล็กตรอนไปสองตัว อ่ะ ลองเช็คประจุดูก็ได้ ฝั่งนี้ประจุศูนย์ ฝั่งนี้ประจุเป็นบวกสอง ตัวนี้เป็นลบสอง เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นศูนย์นะคะ ประจุเท่ากัน ทีนี้เมื่อเราดูสองสมการนี้เสร็จแล้วทั้งคู่เนี่ย เราจะเอาสองสมการเนี่ยมารวมกัน เพราะมันคือครึ่งปฏิกิริยาของ reduction กับ oxidation เราต้องการเอา reduction มารวมกับ oxidation เพื่อให้เป็น redox นะคะ การที่จะรวมสมการสองสมการนี้เข้าด้วยกันได้เนี่ย มันต้องมีอิเล็กตรอนเท่ากันนะคะ อิเล็กตรอนตัวนี้มีสาม อิเล็กตรอนตัวนี้มีสอง หนูต้องทำให้เท่ากันค่ะ โดยจับมันคูณไขว้เลยค่ะ หาคอรนอหรือจับคูณไขว้เลยก็ได้นะคะ ก็คือตัวนี้คูณด้วยสอง ตัวนี้คูณด้วยสาม คูณเสร็จปุ๊บ หนูได้สมการใหม่แบบนี้ นี่ นี่คือสมการที่คูณแล้วนะคะ พอคูณเสร็จ หนูดูค่ะ เอามารวมกัน คือเอาด้านซ้ายของลูกศรหรือสารตั้งต้นเนี่ยมารวมกับสารตั้งต้น ผลิตภัณฑ์มารวมกับผลิตภัณฑ์ อันไหนที่มันซ้ำกัน ตัดทิ้ง อันไหนที่มันซ้ำกันแล้วอยู่ตรงข้ามกัน จับมาลบกัน อันไหนที่มันซ้ำกันแล้วอยู่ด้านเดียวกัน เอามาบวกกัน โอเคไหมคะ อ่า พอรวมก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะคะ วิธีรวม พอรวมได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย วิธีเช็คค่ะ ไม่ใช่วิธีรวม <laughs> ขอโทษ วิธีเช็คก็คือให้เช็คประจุ จริงๆเราจะไม่เช็คอะตอมแล้ว เพราะอะตอมมันเท่ากันอยู่แล้วอะ แต่ถ้าบางคนไม่มั่นใจก็มาเช็คประจุ ประจุเมื่อกี้ตัวนี้คือศูนย์ ตัวนี้คือลบสอง ตัวนี้คือบวกแปดนะคะ รวมกันก็เป็นบวกหก ตัวนี้เป็นบวกหก ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นศูนย์ รวมกันก็เป็นบวกหกนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นสมการนี้ดุลแน่นอน ถูกต้องแน่นอน นะคะ ทีนี้เวลาในกรณีที่เราทำปฏิกิริยารีดอกซ์พวกนี้ บางครั้งมันก็อยู่ในสารละลายกรด บางครั้งก็อยู่ในสารละลายเบสนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูว่ามันเป็นกรดหรือเป็นเบสเนี่ย ให้หนูดูค่ะ ว่าในสมการเนี่ยมันมี H บวก มันมีไฮโดรเจนไอออน หรือมันมีไฮดรอกไซด์ไอออน ถ้ามันมี โอ เอช ลบ มันก็จะเป็นเบส แต่ถ้าเกิดมันมี H บวกแบบนี้ มันก็จะเป็นกรดนะจ๊ะ อ่ะ โอเค มาดู อีก ปฏิกิริยาหนึ่ง อีกสักข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ คือ เอ็น โอ สอง ลบนะคะ บวกกับ เอ แอล นะคะ ได้เป็น แอมโมเนียนะคะ กับ เอ แอล โอ สอง ลบ อ่า ตัวนี้ อันดับแรก ทำยังไง ทำยังไง ทำเหมือนเดิม คือหาเลขออกซิเดชันนะคะ หาเลขออกซิเดชันของธาตุที่เปลี่ยนเลข นะคะ ของธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชัน ที่นี้คือไนโตรเจนกับอลูมิเนียมนั่นเอง อ่ะ ไนโตรเจนตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ไนโตรเจนตัวนี้เป็นเท่าไหร่คะ ออกซิเจนตัวละลบสอง มีสองตัวเป็นลบสี่ ลบสี่รวมกับอะไรได้ลบหนึ่ง ก็ต้องเป็นบวกสามอ่า อลูมิเนียมตัวนี้เป็นธาตุเดี่ยวๆ เพราะฉะนั้นเป็นศูนย์ ไนโตรเจนในแอมโมเนียค่ะ ไฮโดรเจนตัวนี้เป็นลบหนึ่ง มีสามตัวเป็นลบ เอ้ยขอโทษ ไฮโดรเจนเป็นบวกหนึ่งนะคะ มีสามตัวเป็นบวกสาม เพราะฉะนั้นไนโตรเจนตัวนี้ต้องเป็นลบ สาม อ่า อลูมิเนียมตัวนี้เป็นเท่าไหร่ สอง สอง เป็นลบสี่ ลบสี่รวมกับอะไรได้ลบหนึ่งคะ คือบวกสามนั่นเองนะคะ จับคู่เลย อลูมิเนียม เพิ่ม ใช่ไหม เพิ่มสาม แสดงว่าเป็นยาออกซิเดชัน ไนโตรเจน อ้าว อ้าว เลย เลย ลืมเบรก <laughs> ไนโตรเจน ไนโตรเจนนะคะ จากลบสาม เอ้ย จากบวกสามไปเป็นลบสาม แสดงว่าลดเท่าไหร่ ลดหกนะคะ เป็นยา reduction ลดไปหกเลยนะ อ่า โอเค ลดลงไปหกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูปฏิกิริยากัน อ่ะ เรามาเขียนปฏิกิริยากันนะคะ ปฏิกิริยา reduction อ่ะ reduction คือตัวไหน คือตัว เอ็น โอ สองลบกลายไปเป็น เอ็น เอช สาม ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ เขาเปลี่ยนเลขออกซิเจนเท่าไหร่ จากบวกสามไปเป็นลบสาม เปลี่ยนหกใช่ไหมคะ ถ้าเปลี่ยนหกก็แสดงว่าเขารับ หก อิเล็กตรอน รับหก อิเล็กตรอน อ่า พอรับหก อิเล็กตรอนปุ๊บ ให้เรามาดุลอะไรต่อ ดุลออกซิเจนค่ะ ขาดออก มีออกซิเจนกี่ตัวฝั่งนี้ สองตัว ฝั่งนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นอยากได้ออกซิเจนเพิ่มให้เติมอะไร เติมน้ำ เติมกี่ตัว อยากได้ออกซิเจนสองตัวเติมน้ำกี่ตัวคะ อ่า เติมน้ำสองตัว อ่ะ ที่มาเช็คไฮโดรเจน ไฮโดรเจนฝั่งนี้มีกี่ตัว สามกับสี่เป็น เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นข้างนี้ก็ต้องบวกอีก เจ็ด เอช บวก เพราะเราเติมไฮโดรเจนบวกตัวนี้เพื่อดุลไฮโดรเจนนะคะ อ่า เช็คประจุว่าถูกไหม ลบหนึ่ง ลบหก เป็นลบเจ็ด ลบเจ็ด บวกเจ็ด เป็นศูนย์ ฝั่งนี้ก็ศูนย์ โอเค เพราะฉะนั้นถูกต้องนะคะ ถ้าประจุเท่าก็ถูกแหละ <laughs> อ่า ต่อไปปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันบ้าง ออกซิเดชันเมื่อกี้คือ เอ แอล กลายไปเป็น เอ แอล โอ สอง ลบนะคะ เปลี่ยนไปเท่าไหร่ เปลี่ยนไปเท่าไหร่ เพิ่มสามใช่ไหม เพิ่มสามแสดงว่าจ่ายไปสามอิเล็กตรอนนะคะ เพิ่มสามก็แสดงว่าจ่ายไปสามอิเล็กตรอน พอเติมอิเล็กตรอนเสร็จแล้วให้เราดุลออกซิเจน ออกซิเจนตัวนี้มีกี่ตัว สองตัว เพราะฉะนั้นอยากได้ออกซิเจนสองตัวให้เติมน้ำสองตัวนะคะ พอเติมน้ำเสร็จอะไรมา ไฮโดรเจนมา มากี่ตัว สี่ตัว มันก็เติมไฮโดรเจนสี่ตัวตรงนี้ อ่ะ พอเติมไฮโดรเจนเสร็จคือเสร็จแล้ว เช็คประจุค่ะ ประจุฝั่งนี้คือศูนย์ ฝั่งนี้คือลบหนึ่งกับลบสามเป็นลบสี่ ลบสี่บวกสี่เป็นศูนย์นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะรวมปฏิกิริยาสองตัวนี้เข้าด้วยกันแล้ว แต่เรายังรวมไม่ได้ เพราะอิเล็กตรอนยังไม่เท่า อิเล็กตรอนยังไม่เท่าใช่ไหมคะ อิเล็กตรอนยังไม่เท่านะ อิเล็กตรอนตัว redox เออขอโทษ ตัว reduction เป็นหก อิเล็กตรอนของตัว oxidation เป็นสาม เพราะฉะนั้นคอรนอของหกกับสามก็คือหกนะ เพราะเราคูณสมการนี้ด้วย สองนะคะเราคูณสมการนี้ด้วยสองเพราะสมการ redox เนี่ยยังคงเดิมเนาะ ก็เอ้ยขอโทษสมการ reduction ยังคงเดิมนะคะ อ่า บวกหกอิเล็กตรอนบวก เจ็ด H บวกได้เป็น สามบวกสอง เอช ทู โอ ส่วนสมการ ออกซิเดชันก็จะได้เป็นสองเท่า อ่า นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะได้เป็น สอง เอ แอล โอ สอง ลบบวกกับหก อิเล็กตรอนบวกกับ แปด H บวก อ่า นี้รวมได้แล้ว รวมได้แล้ว เรารวมเนี่ยเห็นไหม อิเล็กตรอนเหมือนกันตัดทิ้ง นี่อะไรที่เหมือนกันอีก ไฮโดรเจนเหมือนกัน ฝั่งนี้มีเจ็ด ฝั่งนี้มีแปด เอาเจ็ดลบแปดได้เท่าไหร่ เอาแปดมาลบกับเจ็ด ตัวนี้มากกว่า ตัวนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะเหลือที่ฝั่งนี้ใช่ไหม เหลือหนึ่ง ตัวนี้หมด ตัวนี้ก็จะเหลือแค่หนึ่งนะคะ อ่ะ น้ำค่ะ น้ำฝั่งนี้มีสี่ ฝั่งนี้มีสอง ฝั่งนี้น้อยก็จะหมด ฝั่งนี้ก็จะเหลือสองนะคะ เพราะฉะนั้นเอามารวมกันได้แล้ว อ่ะ ก็จะได้เป็น สมการ redox ก็จะได้เป็น เอ็น โอ สอง ลบ บวกกับ สอง เอ แอล บวกกับ สอง เอช ทู โอ นะคะ แล้วก็ เอ็น เอส สาม อ่า บวกกับ สอง เอ แอล โอ สอง ลบ นะคะ แล้วก็หมด เนาะ อ๋อ ยังไม่หมดขอโทษ มี H บวกอีกตัวหนึ่ง อ่า นะคะ เช็คประจุนิดนึง เช็คประจุนิดนึง อ่า ตัวนี้เป็นลบหนึ่ง ตัวนี้เป็นศูนย์ นี้เป็นศูนย์นะคะ ตัวนี้เป็น ศูนย์ ตัวนี้เป็นลบสอง นี้เป็นบวกหนึ่ง เพราะฝั่งนี้รวมกันเป็นลบหนึ่ง ฝั่งนี้รวมกันก็เป็นลบหนึ่ง เพราะสมการนี้ ก็ดุลได้ครบถ้วนถูกต้อง สมการนี้เกิดในสภาวะ กรด อ่า สมมุติว่า ตอนนี้เป็นกรด สมมุติว่าอยากทำให้มันกลายเป็นเบส บ้าง ให้เราเติม โอ เอช ลบ ที่เท่ากับจำนวนของ H บวก ทั้งสองข้าง ของสมการ นะคะ เพราะ โอ เอช เนี่ยมันจะไปรวมกับ H นะคะ โอเค อ่ะ เติม เติมเลย เดี๋ยวครูเขียนสมการเดิมก่อน อ่ะ เอ็น โอ สอง ลบบวก สอง เอ แอล บวก สอง เอช ทู โอ นะ แล้วเราเติมอะไร โอ เอช มี H ตัวเดียว ฉันเติม โอ เอช ได้ หนึ่งตัว อ่ะ แล้วกลายเป็น เอส สาม บวก สอง เอ แอล โอ สอง ลบ บวกกับ H บวก แล้วบวกกับอะไร บวกกับ โอ เอช ลบ อ่า เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันรวมกันได้น้ำใช่ไหมคะ พอได้น้ำปุ๊บเนี่ย น้ำตัวเนี้ย น้ำตัวที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ย มันจะมาหักล้างกับน้ำตัวนี้ ตัวนี้มีสอง นี้มีหนึ่ง ก็ลบตรงนี้ออก ตรงนี้จะเหลือตัวเดียว โอเคไหมคะ ตรงนี้ก็ไม่มีละ เพราะมันรวมเป็นน้ำแล้วนะคะ หนูได้สมการที่เป็นเบสสมการใหม่ก็คือ เอ็น โอ สอง ลบบวกสอง เอ แอล บวก เอช ทู โอ บวก โอ เอช ลบนะคะ ได้ เอช สาม บวกสอง เอ แอล โอ สอง ลบ อ่ะ นี่มาเช็คประจุดู ตัวนี้ประจุเป็นลบ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ลบ หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้คือ ศูนย์กับลบสอง เพราะฉะนั้นรวมตรงนี้ได้ลบสอง ตรงนี้ก็ลบสอง เพราะฉะนั้นประจุเท่า ก็แสดงว่าเท่า เช่นกัน หรือถ้าไม่มั่นใจว่าถูกจริงหรือเปล่า เช็คธาตุก็ได้ อะ ไนโตรเจน หนึ่ง ออกซิเจน สอง สาม สี่ สอง สอง สี่ อลูมิเนียม สอง อลูมิเนียม สอง ไฮโดรเจน สอง สาม สองบวกหนึ่งเป็นสาม ตรงนี้สาม เท่านะคะ เพราะสมการนี้ดุลนะ อ่ะ ไม่ยากนะคะ ทวนขั้นตอนนี้แล้วกัน ขั้นที่เราจะเปลี่ยนกรดให้เป็นเบสนะคะ สังเกตนี่ไง มีเบสแล้วนี่ไง ใช่ไหม เปลี่ยนกรดให้เป็นเบส ทำยังไง ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆเลย ก็คือ มันมีไฮโดรเจนอยู่เท่าไหร่ ตัวเดียวใช่ไหม ถ้ามีห้าตัวหนูเติม โอ เอช ห้าตัว แต่นี่มันมีไฮโดรเจนตัวเดียว ให้หนูเติมไฮโดรเจนไป ให้หนูเติม ขอโทษค่ะ ให้หนู ถ้ามีไฮโดรเจนตัวเดียวหนูก็เติม โอ เอช ตัวเดียวนะคะ อ่ะ เติมเข้าไปทั้งสองข้าง นี่เติมไปทั้งสองข้าง ข้างนี้มันจะอยู่เหมือนเดิม เพราะมันไม่มีตัวที่ให้ทำปฏิกิริยากับมันเลย แต่ข้างนี้มันมี H บวกอยู่ มันจึงรวมกับ H บวกกลายเป็นน้ำนะคะ รวมกับ H บวกกลายเป็นน้ำเนี่ย เราก็มาเช็คสมการใหม่อีกรอบหนึ่งว่ามีตัวไหนซ้ำกันหรือเปล่าทางซ้ายและขวา ปรากฏว่ามีน้ำฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้มีอยู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นหนูก็ตัดค่ะ ตัดน้ำตรงนี้ทิ้งเลย แล้วตัดตรงนี้ทิ้งออกตัวหนึ่ง ก็จะเหลือน้ำตัวเดียว หนูก็ได้สมการแบบนี้นะคะ นี่ก็คือสมการ รีดอกซ์แบบครึ่งปฏิกิริยาในเบส โอเคเนาะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องเซลล์ไฟฟ้าแล้วนะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจในเรื่องการดุลสมการแบบครึ่งปฏิกิริยาแบบเนี้ย เดี๋ยวจะทำเพิ่มเติมให้นะคะ บอกแล้วกันนะคะ ถ้าต้องการเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มให้ โอเค สวัสดีค่ะ